ครับผลงานของเฮียสิทธิ์ของเรานะครับ นี่ได้ปลาปลามีพิษมาตัวหนึ่งครับยิ่งแดงเนี่ยพิษยิ่งแรงนะเฮีย ฮะ
แดงแรงฤทธิ์
เนี่ยยิ่งแดงนี่พิษยิ่งแรงนะ
ใช่ใช่
พิษแรงมากนะสีเข้มเท่าไหร่เนี่ย เนี่ย เดี๋ยวทอดกรอบๆให้แมวกินได้เลยเนี่ย เนี่ยมันจะเป็นอะไรไหมแมว นะครับเราก็จะถ่ายรูปไว้เป็นที่ระลึกเอาไว้ดู เมื่อไหร่โอกาสหน้ามีเราก็จะได้มาร่วมทริปกันใหม่ นะครับสำหรับที่นี้โอ้มีความสุข นะเฮียเนาะ นี่สุดยอดโอเคครับ วันนี้เราอยู่ทีมเดียวกันหมดนะครับ
ทีมเดียวกัน
อ่าสีสีเสื้อนะครับอ่า อ่าวันนี้ทีมเดียวกันนะครับ สำหรับก็ทีมนี้ก็ต้องขอบคุณเฮียสิทธิ์ด้วยนะครับที่มาร่วมแจมร่วมสนุกกันเนาะโอ้สุดยอด นะครับเดี๋ยวไปชมคลิปยาวๆกันในอ่าช่องหมอชิต คนมักม่วนอ่า นะครับ นี่คลิปนี้ก็ปลากับข้าวเรานะครับ ปลามีพิษ พอได้กินก็ถือว่าโอเค นะครับมาคนเดียวสายเดียวนะครับก็จะมีอ่าพระเอกขี่ม้าขาวมาช่วยอ๋อ <laughs> เฮ้ยไหนเอาของฝากมาดูดิลูกเอาของฝากมาดูดิของฝาก ครับก็ต้องขอขอบคุณเฮียสิทธิ์เขาด้วยนะครับวันนี้มีของฝากมา ให้น้องการเป็นที่ระลึกเอาไว้ใช้งานนะครับของโห มูลค่าก็หลายบาท อืมไอ้ เอ้ยไม่ใช่ข้าวหลามดิ เออข้าวหลามก็อีกส่วนหนึ่งดิเอาลอกเอาลอกเอาลอกเอาคันมา เอาลอกคันมาแล้ว เออ เอาลอกคันมาลูก นะครับน้องการเอามาแล้วครับ นี่ อ่าโชว์ลอกโชว์ลอกโชว์ลอก นี่ครับ มีลอกหยดน้ำนะครับตัวหนึ่งแล้วก็สปินตัวหนึ่งอ่ายกยกลอกยกลอก อืมอ่า สุดยอดเลย นี่นะครับ นี่ครับของฝากนะครับของเนสิตนะครับเอามาฝากน้องการ นะครับสมใจอยากใส่สายให้พร้อมพร้อมตกได้เลยอ่ะคันก็มีลอกสองตัวเฮ้ยไอ้ที่ไม่มีคู่ขอไม่ได้เหรอ ฮะ พ่อขอไม่ได้เหรอไอ้ที่มันไม่มีคู่อ่ะ
บอกรอดูเบื่อก่อน
ฮะ
รอ
เก็บไปใช้ก่อน
เออพ่อจะมีสิทธิ์ไหมเนาะ อืมพร้อมใช้เลยนะครับก็ทริปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับก็นะครับ ก็ขอบคุณเฮียสิทธิ์มากๆนะครับนะครับเจอกันใหม่ในทริปหน้าบ๊ายบาย